เหตุการณ์ของวันที่ 6 มกราคม ปี 2021 ถือว่าเป็นหนึ่งในการประท้วงที่รุนแรงที่สุดในประเทศสหรัฐอเมริกาก็ว่าได้ สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังนะครับทุกคนวันนี้ก็คือวันที่ 4 มกราคมปี 2022 นะครับ กลับมาเจอกับพี่มิกอีกแล้วที่ Mickey Journey USA นะครับสำหรับวันนี้เป็นวันหลังวัน Snowstorm ที่ DC 1 วันนะครับ แต่ว่าคอนเทนต์วันนี้พี่มิกไม่ได้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ Snow นะครับ แต่ว่าถ้าทุกคนเห็นไปข้างหลังของพี่มิกเนี่ยก็จะเป็นที่คนที่นี่เรียกว่า capitol นะครับ หรือว่าคนไทยรู้จักกันในนามของรัฐสภานะครับ เป็นที่ว่าการประชุมระหว่าง representative ของ House กับ Senate นะครับ หรือว่าพวกสส สว ของที่นี่ แต่ว่าเหตุการณ์ในช่วงปีที่แล้วเนี่ยที่ทุกคนรู้จักกันในนามของวันที่ 6 มกรานะครับ 2021 เนี่ยมีเหตุการณ์รุนแรงนะครับ เหตุการณ์ประท้วงที่ใหญ่มากระดับประวัติศาสตร์ในอเมริกาเลยก็ว่าได้นะครับ ที่คนประท้วงเนี่ย กรูกันเข้าไปนะครับ จากฝั่งด้านหน้าตรงนี้นะครับ เข้าไปถึงข้างในรัฐสภานั้นนะครับ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตนะครับประมาณ 5 คน ซึ่งพี่มิกอยากจะมาเล่าถึงเหตุการณ์นี้ไม่อยากจะพูดอะไรเกี่ยวกับ politics หรือการเมืองนะครับ แต่ว่าพี่มิกอยากจะมาพูดลักษณะของว่าพี่มิกเป็นคนไทยคนหนึ่งนะครับ ที่มีโอกาสได้เข้ามาร่วมนะครับ ช่วยเหลือประชาชนนะครับ เพราะว่าถ้าใครรู้จักพี่มิกมา ก็จะรู้ว่าพี่มิกเคยทำเป็นทหารนะครับ active duty มาก่อน 4-5 ปี จนตอนนี้ที่พี่มิกทำงานที่กระทรวงยุติธรรมนะครับ แล้วก็ทำงานรองเป็นทหารอาสากองหนุนนะครับของ DC Army National Guard แล้วเหตุการณ์ในวันที่เกิดเมื่อปีที่แล้วเนี่ยพี่มิกก็ถูก เรียกตัวเข้ามานะครับกับเพื่อนๆใน DC Army National Guard ประมาณพันกว่าคนนะครับ เข้ามาช่วยนะครับหยุดการประท้วงณวันที่เกิดเหตุนะครับแล้วหลังจากที่ ช่วยเสร็จเนี่ยหลังจากนั้นก็มีการ activate นะครับ Army National Guard ทั่วประเทศนะครับเป็นจำนวนเกือบ 25,000 คนนะครับ ซึ่งพี่มิกอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ในลักษณะของว่าเราเป็นคนไทยนะครับ คนเดียวที่เป็นทหารที่ได้ร่วมทำ mission นี้ แล้วก็อยากจะ มาเล่าว่ามันเป็นยังไงเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับ แล้วมันจบลงด้วย เหตุการณ์อะไร พี่มิกก็มีภาพประกอบนะครับ ก็ลองดูภาพประกอบของพี่มิกได้เรื่อยๆ ก็ในมุมมองนะครับก็คือว่าปกติเนี่ย Army National Guard เนี่ยเป็นหน่วยของกองหนุน แต่ว่าเวลาคนที่จะ activate Army National Guard ได้เนี่ยจะต้องเป็นเหมือนกับ Governor หรือว่าผู้ว่าการรัฐนั้นๆ ซึ่งเหตุการณ์ที่เขาจะ activate เนี่ยโดยปกติเขาก็จะ activate ถ้ามีเหตุการณ์ฉุกเฉิน เช่นแบบอาจจะมี snowstorm อย่างนี้ หรืออาจจะมีพวกเกี่ยวกับอุทกภัย หรือว่ามีเหตุการณ์ประท้วงต่างๆ แต่ว่า DC เนี่ยเป็นมนเป็นจะเรียกว่ารัฐก็ไม่เชิงนะเป็นที่ที่เดียวที่เวลาเราจะ activate เนี่ยเราไม่สามารถใช้ governor activate ได้เพราะว่าเราไม่มีนะครับ เวลาถ้าจะ activate ทหารของ DC มาใช้เนี่ยจะต้องส่งเรื่องไปถึง Pentagon นะครับ คือกอง กรมกลาโหมนะครับแล้วก็ให้ President นะครับ เป็นคนตัดสินใจ ซึ่งเหตุการณ์เนี่ย ที่เกิดขึ้นก็เพราะว่าเมื่อมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีคนใหม่นะระหว่าง ประธานาธิบดี trump กับประธานาธิบดีไบเดนใช่ไหมครับคือตอนนั้นก็จะมีการเลือกตั้งที่ทุกคน ประธานาธิบดีอาจจะไม่ลงรอยกันหรือว่าไม่เห็นด้วยกัน ก็เลยมี คนเนี่ยที่ มีความคิดเป็นสองฝ่ายใช่ไหมครับ แล้วเขาก็ไม่ลงตัวกัน จนทำให้ เกิดการประท้วงใหญ่ขึ้น แล้วสาเหตุเนี่ยทำไมเขาถึงต้องเข้าไปที่สภา เพราะว่าวันนั้นเป็นวันตัดสินวันสุดท้ายในการนับคะแนนใช่ไหมครับแล้วทางสสเนี่ยกับ รองประธานาธิบดีเนี่ยก็ต้องลงคะแนนสรุปว่าประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยได้รับการชนะเลือกตั้ง แล้วก็มีกลุ่มคนที่ support ประธานาธิบดี trump เนี่ยคือไม่พอใจก็เลยบุกเข้าไปนะครับ เพื่อยับยั้งการโหวต การ confirm การเลือกตั้งครั้งนั้น แล้วพอมีการประท้วงเนี่ยก็คือว่าปกติเหตุการณ์เนี่ยไม่ น่าจะเกิดขึ้น เพราะว่าทุกคนไม่คาดหวังนะครับว่าจะมีการที่คนเนี่ยเดินเข้าไปข้างในได้ง่าย ๆ ขนาดนั้น เพราะว่าปกติจะมี Security มีตำรวจเนี่ย คอย ปกป้องแล้วก็ล้อมไปหมดเลย แต่ว่าวันนั้นนะครับคือมีตำรวจอยู่แค่ไม่กี่นายไม่ถึงพันคนนะครับ แต่ว่าคนเนี่ยเป็นหมื่น โอเคครับ แล้วคราวนี้ถามว่าทำไมเขาถึงเรียก Army National Guard มาช้าหรือว่ามาตอนไหนใช่ไหมครับ ก็คือปกติอ่ะ พี่มิกก็ถูกเรียกมาตั้งแต่วันที่ 4 มกราก็คือวันที่ก่อนเกิดเหตุใช่ไหมครับให้มา standby โดยตอนกลางคืนเนี่ยพี่มิกก็จะไปประจำใน กรุง DC ใช่ไหมครับ แล้วก็ต้องไปคอยดูเกี่ยวกับ traffic ไปช่วยตำรวจของ DC ว่าเออ คอย make sure ว่าคนประท้วงเนี่ยไม่ก่อเหตุการณ์ที่รุนแรง จนกระทั่งวันที่ 6 ใช่ไหมครับ ก็คือวันนั้นน่ะคือพวกพี่มิกอะก็ไป standby ที่ค่ายทหารของ DC เนี่ยตั้งแต่ประมาณ6ถึง7โมงเช้าใช่ไหมครับ แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดประมาณเริ่มประมาณช่วงสายๆก็เที่ยงๆพอเรารู้เหตุการณ์เนี่ยเราก็อยากจะออกมาช่วยยับยั้งเหตุการณ์ เพื่อไม่ให้มีอะไรที่รุนแรงไป แต่ว่าเราไม่สามารถออกมาได้ เพราะว่าเราไม่ได้รับคำสั่งโดยตรงใช่ไหมครับจากเพนทากอนซึ่งกว่าที่เราจะได้คำสั่งเนี่ยก็ ยาวไปถึงช่วงเย็น พอเรามาถึงนะครับ คือคนก็เข้าไปทำลายข้าวของในรัฐสภาเป็นจำนวนค่อนข้างเยอะแล้ว พอเรามาถึงสิ่งที่เราช่วยได้เราก็มาประสานงานกับตำรวจนะครับ แล้วก็พวกหน่วย FBI US Marshal แล้วก็พวกDC Capitol ที่เนี่ย ในการที่ช่วย push คนนะครับออกจาก Capitol ตรงนั้นไปถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วเราก็ทำเป็น รั้วนะครับล้อมรอบไม่ให้คนกรูเข้ามาเพิ่ม คือวันนั้นนะพวกพี่มิกก็ทำงานกันถึงตั้งแต่แบบ คือเราไป standby ตั้งแต่7โมงใช่ไหมแล้วก็อยู่ถึงแบบเกือบตี 2นะครับก็อยู่ตรงเนี้ยก็ช่วงนั้นอากาศก็หนาวนะครับ แต่ว่าไม่มี snow ขนาดนี้ก็คือวันนั้นเนี่ยเราก็อยู่กันถึงตี 2แล้วก็ได้กลับไปพักแล้วเราก็มาใหม่ตั้งแต่แบบตี 5 6โมงเช้า ก็ทำงานช่วงนั้นถือว่าเหนื่อยมากครับ ก็คือทำประมาณ 16 ชั่วโมงครับ ก็ไม่ค่อยได้นอนเลย คือทำ 16 ชั่วโมงต่อกันทั้งสัปดาห์ จนกระทั่งมีทหาร DC จากที่หน่วยอื่นใช่ไหมไม่ใช่ของกรุง DC เนี่ยเข้ามาช่วยสมทบแล้วก็มีการเปลี่ยน shift กัน แล้วก็คือตอนแรกอ่ะคือทาง รัฐบาลเนี่ยก็มีการคาดกันว่าให้พวก Army National Guard เนี่ย activate นะครับถึงประมาณเดือนมีนา เพื่อคอยดูสถานการณ์ไม่ให้มีเกิดเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้น เพราะว่ามีการ เฉลิมฉลองประธานาธิบดีคนใหม่ด้วย แต่ว่าพอเหตุการณ์เนี่ยเขาก็จะมีการล้อมรั้วนะครับ รอบเมืองเลย คือถ้าคนได้มีโอกาสมา DC นะครับ จะเห็นว่าคือการไปที่ไหนมาไหนเนี่ยคือเข้ามายากมาก แล้วพวกพี่มิงเนี่ยจะต้องมา standby อยู่ที่ capitol นะครับ คือถือปืนแล้วก็ต้องมาแบบเหมือนกับคอย standby ไม่ให้มีเหตุการณ์ อะไรที่รุนแรงแล้วก็มีโอกาสนะครับ ได้เข้าไปที่ข้างในได้ไปเดินดูข้างในนะครับ แบบ ทั้งตึกเลยตั้งแต่ข้างล่างไปถึงข้างบนนู่นน่ะ คราวนี้ก็คือว่าเราก็ standby จนถึงประมาณนะครับ เดือนมีนา แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือแทนที่เราจะเสร็จเนี่ยเขาก็มีการ extend ต่อให้เราถึงเดือนเมษนะครับ ก็คืออีก 2 เดือน คือระหว่างช่วงนั้นอ่ะคือโชคดีที่พี่มิกทำงานในหน่วยราชการอยู่แล้วนะครับ ของอีกกระทรวงหนึ่งพี่มิกก็เลยลางานตรงจุดนั้นมาได้ แล้วก็มาช่วยตรงจุดนี้เต็มๆ ถามว่าประสบการณ์เป็นยังไงก็ถือว่าเราภูมิใจนะครับ ที่เราเป็นคนไทยคนหนึ่งเนี่ยที่อยู่ในกองทัพเราก็มีส่วนได้ช่วยเหลือประเทศอเมริกา ได้ช่วยเหลือประชาชนอเมริกันนะครับ แล้วก็ช่วยเหลือคนอีกหลาย ๆ คน คือสิ่งที่เราช่วยจริง ๆ เราก็support ในหลาย ๆ ด้านนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เรื่องของอาหารเรื่องของ สถานการณ์โควิด คือพี่มิกก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์เอาภาพตรงนี้มาเสนอให้เพื่อนๆดูนะครับ คือก็เป็นแรงบันดาลใจให้อีกทางหนึ่งเพราะว่าพี่มิกก็พยายามทำวิดีโอนะครับ มาช่วยให้คนไทยได้มีโอกาสมีความรู้เพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับชีวิตในอเมริกา เกี่ยวกับหนทางมาอเมริกานะครับไงถ้ามีใครสงสัยอะไรหรือว่าคอมเมนต์อะไรก็ฝากติดตามพี่มิกได้นะครับ ทิ้งคอมเมนต์กันไว้แล้วใครอยากมีไอเดียใหม่ๆ หรือว่ามีอะไรให้พี่มิกช่วยหาทำเนี่ยก็ลองฝากไว้ได้ ถ้าใครชอบหรือ ไม่ชอบยังไงก็ฝากพี่มิกไว้ด้วยไงก็ฝากกดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพี่มิกด้วยแล้วกันนะครับ ที่ Mickey Journey USA ไงก็ลากันก่อนแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย